I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วน เอเย่นต์ยืนยันแล้วนะครับว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์มีอาการบาดเจ็บร้ายแรงกว่าที่คิดเอาไว้ในตอนแรก และต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย1เดือนเต็มนะครับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราครับทีมจ่าฝูงในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษณตอนนี้กำลังพบกับข่าวร้ายกันแบบสุดๆนะครับเมื่อมีรายงานอัปเดตข่าวล่าสุดจากทางด้านของเอเย่นต์ส่วนตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ออกมาให้ข่าวเมื่อวานนี้ว่าศูนย์หน้าทีมชาติอียิปต์รายนี้นั้นมีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงมากกว่าที่คำนวณเอาไว้ในตอนแรกและจำเป็นจะต้อง ใช้เวลารักษาตัวประมาณไม่น้อยกว่า1เดือนเลยทีเดียวซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นความเสียหายครั้งสำคัญของลิเวอร์พูลที่จะไม่มีศูนย์หน้าที่ดีที่สุดของทีมรายนี้เอาไว้ให้ได้ใช้งานในช่วงที่สำคัญที่สุดต่อการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับบักทีมศาสตร์เฮ็ดเวียกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าในช่วงเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์นั่นคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของทุกๆสโมสรที่หวังที่จะคว้าแชมป์รายการต่างๆเข้าสู่ทีมในช่วงบั้นปลาย กล่าวก็คือเป็นช่วงเวลาที่มีโปรแกรมการแข่งขันที่ถูกอัดแน่นในทุกๆรายการไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังจะได้เห็นโฉมหน้าทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เมื่อสิ้นสุดเดือนมกราคมรวมถึงฟุตบอลถ้วยรายการต่างๆที่ทั้ง FA ครับและคาราบาวครับที่กำลังจะได้เห็นโฉมหน้าทีมที่จะเข้าชิงกันในเดือนนี้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับอุ้ยเฮ็ดเวียกกูคักกูแน่แท้พ่อแม่พี่น้องโดยล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของรามีอัสปัตอิซาซึ่งเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของโมซาลาห์ก็ได้ออกมาให้ข่าวล่าสุดที่ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับทางลิเวอร์พูลผ่านทางทวิตเตอร์ล่าสุดของเขาโดยกล่าวว่า โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้รับบาดเจ็บในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นและในตอนแรกนั้นนะครับเราทุกคนต่างก็มีความหวังว่าโมซาลาห์นั้นอาจจะมีความหวังเล็กน้อยที่เขาจะได้กลับมาลงเล่นกับทีมชาติอียิปต์ในรายการนี้อีกครั้งถ้าหากทีมชาติอียิปต์สามารถเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้เป็นผลสำเร็จแต่ทั้งนั้นดูเหมือนว่าโอกาสที่โมซาลาห์จะกลับคืนสู่สนามได้เร็วๆนี้นั้นอาจจะเป็นไปไม่ได้อีกแล้วโมซาลาห์มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรกและมันก็ไม่ใช่การพักเพียงแค่2เกมอีกต่อไปแล้วและณตอนนี้ตัวของผมนั้นสามารถยืนยันได้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์อาจจะต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บประมาณ 21-28 วันเลยทีเดียวซึ่งนั่นอาจจะทำให้โมซาลาห์ไม่สามารถกลับมาลงสนามให้กับทีมชาติอียิปต์ได้อีกต่อไปแล้วนั่นก็เพราะว่าการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นจะสิ้นสุดลงในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ซึ่งตัวของคนนั้นมองว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์น่าจะหายไม่ทันนะครับโดยณตอนนี้เป้าหมายถัดไปของโมซาลาห์ก็คือการกลับมา ทำการรักษาพยาบาลและทำการกายภาพบำบัดที่ถูกต้องที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลและทาง FA อียิปต์นั้นก็ได้อนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าให้โมซาลาห์นั้นสามารถออกจากแคมป์ทีมชาติอียิปต์และเดินทางกลับมารักษาตัวที่สโมสรลิเวอร์พูลในทันทีและสำหรับลิเวอร์พูลนั้นถือว่าเป็นความเสียหายครั้งสำคัญเลยก็ว่าได้เพราะการไม่มีโมซาลาห์อยู่ภายในทีมนั้นอาจทำให้ลิเวอร์พูลต้องดิ้นรนอย่างหนักกับการเอาชนะคู่แข่งในการลงเล่นและการแข่งขันรายการต่างๆเพราะที่ผ่านมานั้นโมฮาเหม็ดซาลาห์ถือว่าเป็นดาวยิงคนสำคัญของสโมสรลิเวอร์พูลการที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวเขากลับคืนสู่ทีมอีกครั้งนั้นต้องเป็นช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็ถือว่าเป็นความเสียหายครั้งสำคัญจริงๆดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ที่ลำบากนี้ได้ดีมากแค่ไหนนะครับโอ้ยเฮ็ดเปียกกูอีกแล้วบ่แม่นหยังครับบ่แม่นพี่น้องดีโกโซตายังอยู่อยู่ครับพ่อแม่พี่น้องอย่าสิเจ็บไปอีกนะครับโอ้ยเดือนหน้านี่กำลังลุ้นแซมกันคักกันแน่โอ้ยเฮ็ดเปียกคักเปียกแน่กินข้าวบ่แซ่บ มาแต่ใส่อีกแฟนหงว่ายังไงนะครับสื่อสเปนตีข่าวไปเรื่อยว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์สนใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลมีรายงานข่าวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังของลิเวอร์พูลหลังจากที่ในตอนนี้เป็นที่รู้กันดีแล้วนะครับว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากพอสมควรนะครับสำหรับลิเวอร์พูลและการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่นั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นนั่นก็มีความเป็นไปได้เพราะจนถึงณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ยังไม่มีข่าวเชื่อมโยงที่ชัดเจนกับผู้เล่นกองหลังคนไหนเลยแม้แต่คนเดียวจนทำให้หลายฝ่ายมองว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ทางลิเวอร์พูลนั้นจะไม่ซื้อผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้นะครับ โดยล่าสุดครับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับได้อ้างอิงข้อมูลจากนิโคลายสื่อชื่อดังของประเทศสเปนก็ได้มาตีข่าวแบบเวอร์วังอลังการนะครับว่าอันโตนิโอ โรดิเกอร์กองหลังร่างยักษ์ในวัย 30 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริดกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากเรอัลมาดริดในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยตัวของนั้นระบุว่าลิเวอร์พูลนั้นคือหนึ่งในตัวเลือกที่ตัวเขานั้นต้องการที่อยากจะย้ายไปร่วมทีมด้วยถ้าหากมีโอกาสโดยสื่อสเปนรายนี้ยังรายงานต่อไปนะครับว่าอันโตนิโอ โรดิเกอร์นั้นกำลังมองหาสัญญาฉบับใหม่จากทีมยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิกาสเปนอีกด้วยแต่จนถึงป่านนี้ตัวของเขานั้นก็ยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆจากเรอัลมาดริดต้นสังกัดของเขาแต่มันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าตัวของเขานั้นน่าจะไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมราชันชุดขาวอีกต่อไปแล้วทั้งที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขานั้นกำลังจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ฉะนั้นก็ทำให้ในตอนนี้ตัวของอันโตนิโอ โรดิเกอร์จำเป็นจะต้องมองหาอนาคตของเขากับสโมสรใหม่ที่ไม่ใช่เรอัลมาดริดนะครับและด้วยเหตุผลนี้เองนะฮะทำให้สื่อจากสเปนรายนี้ได้นำชื่อ ลิเวอร์พูลของเราเข้ามาเกี่ยวข้องกับการย้ายทีมของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ในทันทีโดยกล่าวว่าที่ผ่านมานั้นสื่อจากสเปนรายนี้เคยได้ยินข่าวมาว่าลิเวอร์พูลนั้นได้เคยติดต่อกับเอเจนต์ส่วนตัวของอันโตนิโอ รูดิเกอร์เพื่อหาความเป็นไปได้ในการย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์โดยเชื่อว่าอดีตกองหลังเชลซีรายนี้นั้นจะสามารถยืนจับคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์ในถิ่นแอนฟิลด์ได้อีกอย่างน้อย 2-3 ปีเลยทีเดียวและอันโตนิโอ รูดิเกอร์นั้นก็เป็นนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ถึงนั้นทางลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าข่าวดังกล่าวนี้น่าจะเป็นเพียงแค่การเขียนข่าวขึ้นมาเพียงฝ่ายเดียวจากสื่อฝั่งสเปนรายนี้เท่านั้นนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นยังไม่มีข่าวเชื่อมโยงใดๆกับทางด้านของอันโตนิโอ รูดิเกอร์และนักเตะที่มีอายุมากถึง 30 ปีแล้วนั้นก็ไม่ตรงตามสเปคการย้ายทีมของลิเวอร์พูลอยู่แล้วดังนั้นการที่จะบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอยู่ณเวลานี้นั้นคือไม่น่าจะเป็นไปได้ตอนนี้แต่รายนี้จะสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีค่าตัวก็ตามดังนั้นข่าวดังกล่าวนี้สามารถยืนยันได้ว่าเป็นข่าวที่สื่อฝั่งสเปนเขียนเอามันเท่านั้นและลิเวอร์พูลก็ไม่เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังรายนี้แต่อย่างใดนะครับ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงนะครับว่าลิเวอร์พูลของพวกเรามีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงถึง 50% หลังจบเกมการแข่งขันในนัดที่ 21 ผวาลิเวอร์พูลอย่างแรงสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังได้รับความสนใจที่ดีพอสมควรนะครับจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์โอ้ยจะแม่นออกมาทำนายคักทำนายแน่ทำนายหลายเถื่อแท้พอมาพี่น้องหลังจากที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นนะครับทีมของเจอร์เก้นคล็อปสามารถบุกไปอัดบอร์นมัธได้ถึงถิ่นไวทาลิตี้สเตเดียมถึง4-0 ขาดมันมาขี่ใส่ลวดมุนอุดปวดเบิดพอไม่น้องจนทำให้นะตอนนี้ลิเวอร์พูลของพวกเรามีแต้มนำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลถึง 5 คะแนนซึ่งนั่นไงครับก็ทำให้ตอนนี้หลายฝ่ายมองว่าลิเวอร์พูลนั้นอาจเป็นทีมที่สามารถโค่นแมนเชสเตอร์ซิตี้และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครอบครองได้เป็นผลสำเร็จนะครับ โดยล่าสุดครับทางด้านของเบตติ้งนะฮะได้ทำการใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของพวกเขาทำนายโอกาสการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษของทุกสโมสรหลังเสร็จสิ้นในการแข่งขันนัดที่ 20 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ทำนายผลออกมาว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นเป็นทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้โดยจะสามารถเก็บคะแนนได้ทั้งหมดที่ 82 คะแนนจากการลงทำการแข่งขันทั้งหมด 38 เกมในฤดูกาลนี้ในขณะที่ทางด้านแมนเชสเตอร์นั้นจะตามมาเป็นอันดับที่ 2 ที่จะเก็บคะแนนได้ที่ 79 คะแนนและคว้าตำแหน่งรองแชมป์ในฤดูกาลนี้โดยมีปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับมาเป็นอันดับที่ 3 โดยจะเก็บแต้มได้ 78 คะแนนและสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านั่นก็จะกลายเป็นทีมอันดับ top four ในฤดูกาลนี้ด้วยการเก็บไป 72 คะแนนและนี่ถือเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เอามาฟันธงว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้เป็นผลสำเร็จนะครับ โดยทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็มองว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นมีโอกาสสูงพอสมควรที่จะสามารถพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เป็นครั้งที่ 2 ในอาชีพการทำงานของเขาในถิ่นเมอร์ซีไซด์และนี่ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สูงกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์มองว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงถึง 50.5% เลยทีเดียวที่จะจบฤดูกาลนี้อันดับที่ 1 ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตกลงมาอยู่ในอันดับที่ 2 โดยมีโอกาสคว้าแชมป์อยู่ที่ 27% และทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์ยังคำนวณต่อไปว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสจบอันดับที่ 2 อยู่ที่ 78.9% และจบอันดับท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ที่ 99.5% เลยทีเดียว ฉะนั้นก็แสดงเห็นอย่างชัดเจนว่าลิเวอร์พูลได้กลับมาเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนนะครับ โดยทางบ่อนรับพนันที่ถูกกฎหมายของเมืองผู้ดีอังกฤษนั้นก็ยังคงเชื่อมั่นว่าเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงที่จะเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้เป็นผลสำเร็จแม้ว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลจะมีแต้มนำหน้าทีมเรือใบสีฟ้าอยู่ 5 คะแนนไปเป็นที่รวมแล้วก็ตามทีนะครับแต่ทางบ่อนรับพนันที่ถูกกฎหมายของเมืองผู้ดีก็ยังคงเชื่อมือของทีมเป๊ปกัวเดียล่าว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ครับกลับมาเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในบั้นปลายอย่างแน่นอนนะครับ โดยอัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดนะครับหลังผ่านการแข่งขันไปแล้ว 21 เกมมีดังนี้ เต็งหนึ่งยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับราคา 4-6 เต็ง2ลิเวอร์พูลราคา 5-2 เต็ง3ไอเปนยาอาร์เซนอลราคา 15-2 นะครับโดยตอนนี้ทางบ่อนรับพนันที่ถูกกฎหมายนั้นก็ได้ตัดชื่อทีมลุ้นแชมป์ทีมอื่นๆออกไปทั้งหมดแล้วนะครับโดยจะเหลือมันแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเพียงแค่3ทีมเท่านั้นที่ถูกมองว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้จะตกเป็นของ1ใน3ทีมดังกล่าวนี้อย่างแน่นอนครับส่วนแอสตันวิลล่าบ่อนรับพนันที่ถูกกฎหมายก็ไม่เชื่อฝีมือนะฮะโอ้ ไม่สมเป็นกัปตันตำนานเดือดจวกโมเมดซาลาห์บินกลับไปเยียวยาที่ลิเวอร์พูลมึงเกี่ยวหยังนำเนี่ยไม่สมเป็นกัปตันโมเมดอัสซันตำนานทีมชาติอียิปต์ออกโรงเชงโมเมดซาลาห์กองหน้าตัวฉกาจกรณีบินกลับไปเยียวยาอาการบาดเจ็บกับลิเวอร์พูลแทนที่จะอยู่กับแคมป์ของทีมชาติอียิปต์ต่อไปในฐานะกัปตันทีมซาลาห์เดินทางจากไอวอรี่โคสต์กลับมาที่อังกฤษแล้วนะครับเนื่องจากบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลังหลังจากที่ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์แมตช์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ที่เสมอกับกานาไป2-2 โดยเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงทดเวลาของครึ่งแรกต่อปัญหาดังกล่าวนะครับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็เปิดเผยกับสื่อว่าต้องการได้สตาร์คนสำคัญกลับมาเยียวยาที่สโมสรและพร้อมที่จะส่งเขาไปรับใช้ทีมชาติหากทีมชาติอียิปต์เข้ารอบชิงชนะเลิศและได้รับความเห็นชอบจากทีมทัพมัมมี่ทีมชาติอียิปต์แล้วนะครับ อย่างไรก็ดีล่าสุดนะครับแฮนเซนออกโรงโจมตีการตัดสินใจของกองหน้าทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยมองว่าในฐานะกัปตันทีมเขาควรที่จะรักษาอาการบาดเจ็บกับทีมชาติมากกว่าที่จะบินกลับไปที่สโมสรผมสนับสนุนซาลาห์มาโดยตลอดนะและผมก็แฮปปี้ที่เขาเป็นกัปตันทีมชาติอียิปต์เจ้าของสถิติการรับใช้ทีมชาติอียิปต์มากที่สุด 184 นัดกล่าวผมไม่มีปัญหาในสิ่งที่พวกเขาพูดแต่มันกลับกลายเป็นว่าเขาวางแผนผละไปจากแคมป์ทีมชาติอียิปต์กฎของศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นอนุญาตให้นักเตะออกจากแคมป์ทีมชาติแล้วกลับมาได้อีกหนเหรอมันน่าตลกเขาน่าจะให้ใครสักคนพาแพทย์ของทีมลิเวอร์พูลมาอยู่กับเขาในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้มากกว่านะเขาเป็นกัปตันทีมเขาควรที่อยู่กับทีมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม้เขาจะเหลือขาข้างเดียวให้ยืนก็ตาม ทนมานานแล้วดิโก้โจต้าขอใช้สิทธิ์สวนกับอลันเชเลอร์วิจารณ์พุ่งล้มต่อกลับตำนานดาวยิงดิโก้โจต้านะครับหัวหอกตัวเก่งของลิเวอร์พูลไม่ขอทนอีกต่อไปแล้วจากการสวนกับอลันเชเลอร์หัวหอกทีมชาติอังกฤษที่วิจารณ์ตนว่าเจตนาพุ่งล้มในเกมชนะนิวคาสเซิลช่วงต้นเดือนมกราคมชี้ไม่เคยมีความคิดที่จะทำแบบนั้นและจังหวะดังกล่าวก็มีการสัมผัสตัวกันจริงๆนะครับอุ้ยจัดโลดครับลูกพี่จัดโลดหนักๆดิโก้โจต้านะครับกองหน้าฟอร์มฮอตของลิเวอร์พูลสวนกลับเสียงวิจารณ์ของอลันเชเลอร์ตำนานดาวยิงตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากโดนจวกว่าตั้งใจพุ่งล้มในเกมหงส์แดงชนะนิวคาสเซิลเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา แนวรุกทีมชาติโปรตุเกสนะครับตกเป็นประเด็นเดือดหลังทิ้งตัวล้มลงทั้งที่โดนสะกิดแค่เบาๆจากมาตินดูบลัสกานายทวารของสาลิกาดงในแมตช์ที่ปะทะกันที่แอนฟิลด์ทำให้เจ้าบ้านได้จุดโทษและเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่จัดการสังหารไม่เหลือซาก หลังจบเกมมาแล้วนะครับโชต้าโดนหลายฝ่ายวิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะอลันเชเลอร์ซึ่งเป็นตำนานกองหน้าของนิวคาสเซิลและทีมชาติอังกฤษรับไม่ได้กับพฤติกรรมของดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสถึงขนาดตราหน้าว่าแสดงพฤติกรรมอันน่าอายในการจงใจพุ่งล้มแบบนั้นโชต้าที่เพิ่งจะโชว์ฟอร์มสุดยอดยิง2ลูกนะครับให้กับลิเวอร์พูลพร้อมกับ1แอสซิสต์ในแมตช์บุกถล่มบอร์นมัธ 4-0 เปิดใจว่าเฮ้ยฟังนะแน่นอนว่าผมโดนวิจารณ์พอสมควรจากอดีตนักเตะและหลายๆคนที่ถูกจ้างมาให้พูดถึงสถานการณ์แบบนี้สิ่งเดียวที่ผมสามารถพูดได้ก็คือแม้แต่ผู้รักษาประตูยังพูดว่ามีการสัมผัสตัวกันจริงๆเลยและผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยู่ในสภาพที่สามารถยืนได้ก็แค่นั้นแหละผมก็อยากจะส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายมากกว่าที่จะเห็นโมซาลาห์ยิงจุดโทษหรือเปล่าเพราะผมมีชื่อเป็นผู้ทำประตูโอ้ยมึงคิดจังไหนเนี่ยปักปอบใช่แน่นอนนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะทำนั่นก็คือการยิงประตูและมีชื่อบนสกอร์บอร์ดนั่นคือทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดโชต้าระบุทิ้งท้ายโชต้าก็ว่าถือตัวละครับพ่อแม่พี่น้องลุดไปขนาดนั้นสิล่มให้ผู้อื่นยิงจุดโทษอยู่บ่ครับเขาก็สิยิงเองตัวมันยืนบ่ได้ครับมันยิงบ่ได้เขาก็เลยล้มบอกปอบ ด่วนแกรี่ เนวิลของขึ้นตำหนิลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลประกาศกดดัน PGMOL ผ่านสื่อจนทีมอื่นเขาตามหาเหตุไปตัวทีบสาเหตุที่แกรี่ เนวิลนะครับออกมาตำหนิ2ทีมใหญ่สีแดงเป็นเพราะว่าในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเบรนท์ฟอร์ดชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-2 มันก็มีข้อกังขาเกี่ยวกับประตูของอีวานโทนี่ที่ยิงให้เบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำ 1-0 ในนาทีที่ 19 ที่เจ้าตัวจับบอลเคลื่อนย้ายเปลี่ยนจุดก่อนซัดฟรีคิกเป็นประตูเข้าไปตอนนี้ทางฝั่งผู้ที่เสียประโยชน์อย่างเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่เห็นด้วยและได้มีการประกาศผ่านโซเชียลมีเดียว่าพวกเขาต้องการคำอธิบายจากองค์กร PGMOL ว่าทำไมลูกดังกล่าวถึงเป็นประตู การโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนั่นคือสิ่งที่แกรี่ เนวิลหงุดหงิดใจอย่างมากเขาโพสต์บน X Twitter ว่าการที่สโมสรเขียนถึง PGMOL แล้วออกมาโพสต์พื้นที่ในสาธารณะมันเป็นเรื่องที่น่าอายนะลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเป็นตัวตั้งตัวตีเรื่องนี้และมันก็ไร้สาระผู้ตัดสินควรที่จะทำได้ดีกว่านี้พวกเขาก็ควรอยู่ภายใต้ความกดดันที่มีขอบเขตการแสดงท่าทีบนพื้นที่สาธารณะนั้นมันไม่จำเป็นองค์กรผู้ตัดสินทำงานร่วมกับสโมสรพวกเขาควรสื่อสารกันโดยตรงหรือส่งอีเมลคุยกับองค์กรผู้ตัดสินเพื่อพัฒนาไปพร้อมๆกันและการประกาศบนโซเชียลมีเดียมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยและมันไม่ได้นำไปสู่การแก้ไขแกรี่ เนวิลเขียนบน X Twitter อย่างไรก็ตามแฟนบอลทั่วโลกก็เข้าไปถกเถียงกันแบบเป็นเหตุเป็นผลนะฮะเพราะบางส่วนเห็นด้วยกับแกรี่ เนวิลที่ว่าการยอมให้ความผิดพลาดของผู้ตัดสินมีอิทธิพลบนหน้าสื่อแต่ก็ทำให้ PGMOL นะครับได้ใจโดยที่ไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยและยังทำผิดพลาดต่อไปอีกในอนาคตหากสโมสรคาใจกับการตัดสินแล้วมีการส่งอีเมลขอคำชี้แจงจากนั้นดำเนินการตามกระบวนการที่เป็นรูปธรรมมันจะส่งผลดีมากกว่าหรือไม่ ลิเวอร์พูลนำทัพ2ยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกรอช้อนแข้งนิวคาสเซิลหลังมีข่าวอาจย้ายเพราะละเมิดกฎการเงินนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาจจะต้องหาเงินเข้าสโมสรนะครับจากการขายผู้เล่นของพวกเขาออกเพื่อสร้างความสมดุลให้บัญชีหลังจากที่มีข่าวเรื่องเสี่ยงต่อการละเมิดกฎการเงินโดยมีลิเวอร์พูลเชลซีและอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจนะครับโดยมีรายงานล่าสุดว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาจจะต้องขายนักเตะคนสำคัญเพื่อรักษาสมดุลทางด้านการเงินโดยมีลิเวอร์พูลเชลซีและอาร์เซนอลคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกรอช้อนซื้อไปร่วมทัพเดอะแม็กพายนะครับกำลังดิ้นรนอย่างหนักเพื่อไม่ให้เกิดการละเมิดกฎ Financial Fair Play โดยรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยว่าพวกเขาอาจจะต้องถูกบังคับให้ขาย 2 ผู้เล่นชื่อดังอย่างบรูโน่ กิมาไลส์และอเล็กซานเดอร์ อีชักส์ออกจากทีมด้วยเหตุผลนี้ดาวเตะ2คนนะครับถือว่าเป็นแข้งที่มีความโดดเด่นนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลซึ่งตามข่าวระบุว่าอาร์เซนอลมีความต้องการที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้าชาวสวีเดนอเล็กซานเดอร์ อีชักส์หลังจากที่กาเบรียล เซซุสดาวยิงคนปัจจุบันของทีมประสบความล้มเหลวในการทำประตูอย่างสม่ำเสมอขณะเดียวกันทางกิมไลเองก็ตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลและเชลซีโดยกองกลางชาวบราซิลมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง100 ล้านปอนด์ซึ่งก็ต้องลุ้นกันว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งสองทีมจะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาหรือไม่ อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลแสดงความต้องการที่จะรั้งตัวดาวเตะทั้งสองรายนี้เอาไว้ให้นานที่สุดในการที่หลายฝ่ายก็ยังคงต้องรอดูกันต่อไปในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าว่าเดอะแม็กพายจะจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลกับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 22 มกราคมนะครับจวดคือเก่า ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ